สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการอัพค่าพลังนักเตะเลเวลตัน นะครับ จะเป็นตัวอะไรก็ไปรับชมกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัพ ฟานไดนะครับ แล้วก็ปูโยนะครับ แล้วก็ปูโยเนี่ยผมจะอัพไม่ได้มาอัพให้ดูนะครับ แค่จะมาบอกวิธีการอัพเฉยๆจะเป็นปูโย Legend ธรรมดา แล้วก็ปูโย Legend หลังสีชมพูนะครับ ไม่พูดอะไรมากครับ อันดับแรกครับ กดเข้าไปที่ My Team เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ Player ครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะมากดที่นี่เลยนะครับ แล้วก็ กดคำว่า Quick Counter นะครับ แล้วก็กดเนี่ยครับตรงขีด 3 ขีดตรงนี้ เพื่ออะไรใช่ไหมครับ เพื่อให้เรารู้นะครับว่า ฟานได ตัวไหนที่เราใช้อยู่นะครับเราจะอัพนะครับ ก็กดไปที่ฟานไดเลยนะครับปุ๊บ แล้วก็กดไปที่ Level Training เลยครับ แล้วก็มาอัพเลยนะครับ อัพให้เต็มเลย โอเคเต็มแล้วครับ กด Process เลยนะครับ เสร็จปุ๊บก็กดไปที่ฟานไดตัวที่เราจะอัพเลยนะครับ แล้วก็ นี่เลยนะครับ กด ตัวนี้เลยข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Player Start เลยนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ผมจะอัพค่าพลังเกี่ยวกับเกมรับไป 11 ค่าพลังเลยนะครับ แล้วก็ ค่าพลังเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ ไป 4 นะครับ แล้วก็ Low Body นะครับ ความอึดความเร็วนะครับ อัพไปที่ 4 นะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆจะอัพอะไรก็ได้นะครับ แต่ผม จะอัพ Passing นะครับ ก็กด Process เลยครับ ก็เรียบร้อยครับ สามารถปรับค่าพลังได้เหมือนเดิมนะครับ หน้านี้นะครับ แต่ว่าค่าพลังตรงนี้เราต้องถึง 95 นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Process แล้วก็ Confirm เลยครับ นี่ เราก็จะได้ฟานไดจ์ แล้วนะครับ แล้วก็ไปดูในทีมกันเลยครับว่า stat ค่าพลัง อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ฟานไดจ์ก็จะอยู่ที่ 97 นะครับ แล้วก็ไปตัวต่อไปกันเลยครับ โอเคครับ ตัวต่อไปเลยนะครับ ผมจะมาอัพ ปูโย Legend หลังสีเหลืองครับ หรือ ตัวตำนานที่เพื่อนๆได้มาจาก PES 2021 นะครับ ผมอัพอะไรไปบ้างใช่ไหมครับ ก็ อัพค่าพลังเกี่ยวกับความอึดนะครับ ไป 4 นะครับ แล้วก็ ค่าพลังเกี่ยวกับเกมรับนะครับ ไป 8 เลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วแล้วก็ผมจะมาบอกวิธีการอัพปูโยหลังสีชมพูต่อเลยนะครับ ก็ อัพ ค่าพลังเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของร่างกายไป 4 นะครับ แล้วก็เกมรับไป 7 นะครับ โอเคครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับผมด้วยนะครับ และก็สำหรับใครที่อยากให้ผม ทำคลิปอะไร แล้วก็อัพ ตัวไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ